ครับ สวัสดีครับ ว.เจริญแทรกเตอร์อำเภอวังสามหมอ จังหวัดอุดรธานีนะครับ วันนี้วันที่ 21 มิถุนา 2565 นะครับ มีรถแนะนำ3คันนะครับ คันแรกเป็นคูโบต้า L3608 ตัวนี้เดิมๆนะครับ ใบดันผ่าน 5 นะครับ คันที่ 2 รถ <coughs> คันนี้ 36 เหมือนกันนะครับ คันโค้ง ปรับสภาพเก็บสีนะครับ เปลี่ยนถ่ายของเหลวให้นะครับ ใบดันผ่าน 5 เหมือนกันนะครับ คันนี้เป็น คูโบต้า L5018 SP นะครับ ตู้แอร์พร้อมนะครับ ใครอยากทำงานห้องแอร์นะครับ เย็นสบายนะครับ คันนี้ 585,000 บาทนะครับ เดี๋ยวลองคันนี้ไปก่อนเลยแล้วกัน ช่างไกลลองคันนี้ มาลองรถ L5018 ก่อนนะครับ คันนี้ตู้แอร์พร้อมเครื่องเสียงนะครับ แอร์เย็นสบายนะครับ เครื่องเกียร์ดีนะครับ เดิมๆระบบไฮดรอลิกปกตินะครับ เติมยางหลังประมาณ 80-90% นะครับ ผ่านจะเป็น22ผ่านตรงรุ่นนะครับ 246F นะครับ ผ่าน6ใบนะครับ ท้ายสวยสีเดิมนะครับ ปืนไฟออกครบนะครับยางหน้าอยู่ประมาณสัก 60% นะครับ รุ่นนี้เป็นเครื่องยนต์4สูบนะครับ8เกียร์เดินหน้า ไถดีนะครับ คันนี้สวยๆพร้อมใช้นะครับ คันนี้รอเล่ม 45 วันนะครับ รถจดทะเบียน ปี 63 นะครับ ราคา 585,000 บาทนะครับ ส่งฟรี 300 กิโลเมตรแรกนะครับ อุปกรณ์ก็มีใบดันผาน 6 นะครับ ตรงรุ่น แล้วก็ตู้แอร์นะครับ เย็นสบายนะครับ เครื่องเสียงพร้อมนะครับ เดี๋ยวดูรอบคันดูนะครับ ล้อเดิมนะครับคันนี้ล้อเดิม น็อตยังไม่เคยแกะนะครับ เครื่องเดิมๆนะครับ ผมดูข้างในก่อนนะครับ ยางหลังก็ สภาพ 90% นะครับ รถแห้งดีนะครับเครื่องเดิม เดี๋ยวดูภายในกันดูนะครับ ภายในห้องโดยสารนะครับแอร์เครื่องเสียงครบนะครับเครื่องเสียงใช้ได้นะครับ ใช้งานได้ แอร์เย็นสบายนะครับใช้งาน800กว่าชั่วโมงนะครับ ล้อหลังก็เหมือนกันนะครับ กระทะดีไม่แตกไม่ร้าวนะครับอันนี้แผง ปล่อยสปอตไลท์ติดนะครับ ท้ายเดิมท้ายสวยนะครับ ใช้งานมาไม่เยอะนะครับ สวยแห้งเดิม PTO ใช้งานปกติ ฐานก็เต็มทุกใบนะครับ สีไม่ค่อยสวยเท่าไหร่แต่ว่าสภาพดีนะครับบางทีโดน เครื่องเดิมนะ ล้อยังไม่เคยแกะนะครับ หน้าหลังลูกปืนลูกหมากแน่นนะครับ หม้อน้ำปกตินะครับ คันนี้รถเดิมก็เป็นรถเขา เจ้าของเก่าซื้อมาดันดิน ก็ คอมแอร์นะครับใช้งาน ระบบแอร์ระบบอะไรใช้งานได้ปกติทุกอย่างนะครับคันนี้ 585,000 บาทนะครับ พวกล้อเลยแน่นหมดทั้ง สี่ล้อนะครับรถเดิม สีเดิมนะครับมีผมเก็บสีคานใบมีดนิดนึงนะครับ ใบมีดติดให้ใหม่นะครับ เจ้าของเก่าตัดไอ้ใบมีดลงครับเพราะว่าแกไปดันดินแกตัดให้มันสั้นมัน ดันดินดีนะครับ ก็เลยเปลี่ยนใบใหม่ให้นะครับ คันนี้ 585,000 บาทนะครับเล่มทะเบียน รอเล่มนะครับประมาณ45วันนะครับ สำหรับคนที่ ชอบงานสบายหน่อยนะครับ ก็ทำงานในห้องแอร์นะครับคันนี้เลย เดี๋ยวมาดูคันต่อไปนะครับ ตัดไหม อันนี้เครื่องเกียร์ดีนะครับเครื่องเดิมไม่ได้ทำนะครับ ทำเฉพาะเก็บสี โครงบ้างนะครับระบบไฮดรอลิกปกติ คันนี้จะเป็นคานบนนะครับคานใบมีดบน หรือคานโค้งนะครับ อุปกรณ์ใบดันผ่าน5นะครับผ่าน5ก็เป็นตาช้าง225 E โป 2 3 225 E โปนะครับ ราคา 285,000 บาท ยางหลังสวยนะครับยางหลังประมาณ 80-90% ยางหน้าตอนนี้ก็อยู่ประมาณสัก 40-50% นะครับ รถแรงเครื่องเกียร์ดีนะครับ คล่องตัวนะครับสำหรับ <coughs> คันนี้รถ ฐานยังตั้งมาไม่ค่อยดีนะครับก็เลยเป๋บ้าง แต่เข้าดีนะครับ เข้าดีแต่ว่า <laughs> ตั้งมาไม่ค่อยดี 285,000 บาทนะครับส่งฟรี300 กิโลเมตรแรกนะครับคันนี้ปรับสภาพพร้อมใช้นะครับเปลี่ยนถ่ายของเหลวกรองเครื่องกรองไฮ ระบบฟืนไฟเช็คให้ครบนะครับคันนี้ ราคา 285,000 บาทเล่มทะเบียนชุดโอนครบ สนใจดูรถทดลองขับได้ที่ร้านนะครับ ว.เจริญแทรกเตอร์อำเภอวังสามหมอจังหวัดอุดรธานีนะครับ ฝากเบอร์โทรไว้หน่อยนะครับ 085-087-6581 นะครับ คันนี้ก็รถเล็กคล่องตัวดีนะครับ เครื่องเกียร์ดีนะครับควันไม่ดำไม่ขาว กำลังดีนะครับไม่หอนนะครับคันนี้ ไหลเข้าดีนะครับ สนใจดูรถทดลองขับได้นะครับคันนี้ คานใบมีดบนนะครับ รถแรงๆพร้อมใช้นะครับ แรงเลยนะครับ กำลังดีเลย เช็ครั่วซึมเปลี่ยนถ่ายของเหลวให้เรียบร้อยนะครับคันนี้ในราคานี้นะครับ เดี๋ยวดูรอบคันกันดูนะครับ ยางหลังสภาพ 80% นะครับ ยางหน้าประมาณ 40% นะครับ ใบดันอยู่นะใบดันหน้าเต็มอยู่นะครับ คานใบมีดผมยังไม่ได้เก็บสีนะครับสีเดิม เครื่องเกียร์ดีนะครับคันนี้เครื่องเดิมไม่ได้ซ่อมไม่ได้ทำนะครับ สภาพดี หลังคาเปลี่ยนให้ใหม่นะครับระบบไฟเช็คให้เรียบร้อยนะครับไฟติดหมด ล้อแน่นนะครับชุดโฟวินแน่นเช็คให้แล้วนะครับลูกหมากก็ไม่หลวมนะครับ หม้อน้ำปกตินะครับเครื่องมันสั่นน้ำเลยกระชอกนะครับ น้ำ เครื่องไม่มีไอระบายนะครับเครื่องไม่หลวมนะครับ หม้อน้ำไม่ดันนะครับ ชุดโฟวินแน่นนะครับลูกหมากเช็คให้เรียบร้อยแล้วนะครับ ไม่หลวมนะครับล้อไม่หลวม คันนี้รถยังเดิมๆนะครับยังไม่ได้แกะท่อนคลัตช์ หางก็เช็คให้เรียบร้อยแล้วนะครับไม่ตกไม่กระตุกไม่อะไรนะครับ อยากวิดีโอปั่นใช้งานได้นะครับ ดับเครื่อง ไม่ปิดสวิตช์ดับ ไม่ <laughs> ด้วย หางไม่ตกนะครับดับแล้วก็ไม่ตกนะครับไม่กระตุก ผ่านเป็นผ่าน5นะครับ 285,000 บาทนะครับคันนี้ สนใจติดต่อสอบถามได้นะครับ ราคาคันนี้เช็คเปลี่ยนถ่ายของเหลวให้เรียบร้อยนะครับกองเครื่องกองไฮแต่ตอนนี้กองยังไม่ทันเปลี่ยนแต่ว่า ก่อนส่งรถเปลี่ยนเรียบร้อยเช็คให้เรียบร้อยนะครับคันนี้ 285,000 บาทนะครับ เดี๋ยวเก็บสีเก็บสภาพอีกเล็กน้อยนะครับคันนี้สนใจติดต่อสอบถามได้นะครับเดี๋ยวชม36อีกคันนึงนะครับ คันนี้เป็น L3608 นะครับ 285,000 บาทเหมือนกันนะครับ ผานจะเป็นผาน 5 นะครับ KLF เจ้าของเพิ่งซื้อไปไถยังสียังไม่ ถลอกเท่าไหร่เลยนะครับผาน ไฮดรอลิกปกตินะครับ ยางหลังก็ประมาณ 80-90% เหมือนกันนะครับยางสวย ผ่าน 5 ใบเต็มนะครับ คันนี้เดิมๆนะครับคันนี้ก็ แถมเปลี่ยนถ่ายของเหลวให้ละกันคันนี้ รถเดิมรถสวยเดิม 285,000 บาท ไฟท้ายมีแตกสองข้างนะครับเดี๋ยวเปลี่ยนให้ก็ได้ครับอันนี้ ในราคานี้นะครับจัดส่งฟรีให้300 กิโลเมตร300 กิโลเมตรแรกทุกคันนะครับ คันนี้เสียงนิ่มเลยนะครับ สนใจดูรถทดลองขับได้ที่ร้านนะครับ ว.เจริญแทรกเตอร์อำเภอวังสามหมอจังหวัดอุดรธานีนะครับ เบอร์โทรศัพท์ก็ 085-087-6581 สามารถ add ไลน์ทางเบอร์โทรได้นะครับ add เบอร์โทรเลยนะครับ สำหรับใครที่ชอบรถเดิมๆนะครับคันนี้ไม่ผิดหวังแน่นอนนะครับ เครื่องเกียร์ดีเดิมๆแน่นๆนะครับใช้งานมาไม่เยอะนะครับสภาพดีอยู่นะครับคันนี้ ใช้งานมาไม่เยอะแน่นๆเลยนะครับ คันนี้ก็ 285,000 บาทนะครับรถเดิมสวยเดิม เกียร์เข้าได้ทุกเกียร์นะครับเกียร์ปกติโฟวินใช้งานได้ปกตินะครับ แรงดีนะครับ ไม่หอนนะครับคันนี้ สองคันนี้ไม่หอนนะครับสภาพดี อันนี้ใบมีดก็อยู่เต็มอยู่นะครับใบมีดดันดีน่า ชมรอบคันกันดูนะครับ ใบเกตหน้าเต็มอยู่นะครับ ไม่รั่วซึมนะครับคันนี้รถแห้งดีนะครับ ลูกหมากแน่นนะครับ หมากแน่นมีซึมล้อข้างหนึ่งนะครับข้างนี้ ยังไม่มีเวลาทำให้ครับ หม้อน้ำปกตินะครับ เครื่องเดิมนะครับ ท่อนเกียร์ท่อนคลัตช์ยังไม่เคยเปลี่ยนยังไม่เคยถอดนะครับน็อตเดิมยางหลังดีนะครับ ฐานก็สภาพใหม่นะครับ เจ้าของเพิ่งซื้อไปใช้ใบยังไม่ทันสึกเลยนะครับ แต่ว่าไถไม่ค่อยดีก็คือ <laughs> ตั้งคัดท้ายไม่ค่อยตรงนะครับ PTO ใช้งานได้นะครับเรายังไม่ได้ปรับตั้ง ท้ายแห้งดีนะครับมีแค่ไฟแตก สองข้างหลังคาก็มีรอยแตกเล็กน้อยนะครับ ท้าย ใต้เบาะอะไรสวยนะครับ ที่นั่งนะครับ เครื่องดีไม่มีไอระบายนะครับ ใต้ท้องแห้งดีนะครับ ฝั่งนี้ก็ล้อแน่นนะครับ ล้อแน่นลูกหมากแน่นนะครับโฟวินแน่นนะครับ ตัวรถสีเดิมนะครับคันนี้ยังไม่ได้ทำสี ชุดท้ายแน่นดีนะครับ สีเดิมกระทะล้อก็สีเดิมนะครับ ตอนนี้ที่เห็นก็จะมีซีลเพลาตั้งรั่วข้างหนึ่งนะครับข้างเดียวเนี่ย ตัวนี้เดี๋ยวเก็บทำให้นะครับคันนี้ 285,000 บาทนะครับ คันนี้สวยๆเดิมๆแน่นๆนะครับ 285,000 บาทแถม ถ่ายน้ำมันเครื่องกองเครื่องกองไฮให้ แล้วก็เก็บเพลาตั้งให้เนี่ยครับพร้อมใช้เลยนะครับคันนี้ สภาพเดิม 285,000 บาท คันโค้งก็ 280,000 คันนี้เก็บสภาพเก็บสี L5018 SP นะครับ คันนี้ 585,000 บาทนะครับฮะ ตู้แอร์พร้อมนะครับ สนใจติดต่อสอบถามได้นะครับ 085-087-6581 นะครับ ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามให้หน่อยนะครับ สวัสดีครับ